สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันครับกับช่องเราเก่งจริงแท้นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน วัดสังฆปรีดี เก่งจริงแท้นะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็คือใกล้ปีใหม่แล้วครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ มาแบ่งนะครับ มีเข้ามา อยากให้เพื่อนๆนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ รีบนะครับ รีบบูชารีบเก็บไว้เลยนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองก่อนปีใหม่นะครับ ทำงานกันมาหลายเดือนหลายปีละ ซื้อบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไปขึ้นคอนะครับ นะครับ จะได้อาราธนานะครับ ขอพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ท่านปลุกเสกเพื่อให้ปีใหม่หรือปีต่อไปจะได้ปังๆนะครับ เจริญรุ่งเรือง ท่านไหนที่สนใจก็โทรมานะครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ก็ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสแกน คิว อาร์ Code ของ ไลน์ อันนี้คือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ อันนี้เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กดติดตามตอนนี้สมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย กว่าท่านละ ก็อยู่ด้วยกันเนาะถือว่าให้มีไปอีกเรื่อยๆนะครับ จะได้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับ มาแบ่งปัน ผมขอเป็นสื่อกลางส่งมอบส่งต่อวัตถุมงคลที่แท้นะครับ เก่งจริงแท้เก่งคือชื่อเล่นผมเนาะ จริงก็คือข้อมูลนะครับ ของแท้ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนคนไหนที่รับชมอยู่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ก็คือเรามาดูกันก่อนเนาะ ส่วนคนไหนที่ซื้อแล้วก็ขอบคุณมาก ขอบพระคุณนะครับ วันนี้คือวัตถุมงคลที่อยู่ต่อหน้านี้คือเป็นหลักร้อยนะครับ เพื่อนๆ ผมว่าน่าจะหมด <laughs> มีมาทั้งหลังไมค์มีทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าก็สั่งไว้ด้วยนะครับ มีสั่งไว้ด้วย ตัวนี้ก็จะมี เดี๋ยวดูทีละรายการเลยละกัน เรามาชมวัตถุมงคลเลยเนาะ เอาที่แรงที่สุดตอนนี้เลยดีกว่า นี่เลย นี่คือเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ ออกมาช่วงธันวานี่แหละ มาชมใกล้ๆครับ นี่คือเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับเนื้อทองแดงเถื่อน ด้านหน้านั่นก็คือเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเสือตัวที่หนึ่งนะครับ เสือหัวขาดตัวแรก เสือล่ามโซ่นะครับ ทองแดงเถื่อนก็จะเป็นในลักษณะทองแดงที่ บริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้มีการขัดแต่งก็คือ เดี๋ยวลองชมนะครับ นี่ ชมชัดๆเลย แต่ละเหรียญนี่คือจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน บางองค์ออกจะส้มๆ บางองค์น้ำตาลนะครับ นี่มีเข้ามาเหรียญเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือเป็นเสือหัวขาดตัวที่หนึ่ง นี่ เสือล่ามโซ่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มนพญาเสือเฒ่านอนกินนี่ก็โอ้มีหลังไมค์มา ถามอันนี้มาเปิดแบ่งให้สมาชิกในช่องเรานะครับ มีมาไม่กี่เหรียญนะครับ เพื่อนๆบูชาผมจะส่งให้นะครับ จัดส่งให้ ถือจะว่าเป็นของขวัญ ให้กับตัวเองเนาะ ทำงานมาอย่างที่ผมบอกครับก็คือ อาราธนาหลวงพ่อท่านบูชาขึ้นคอ หรือเก็บไว้บูชานะครับ ขอหลวงพ่อแบบ ให้เราแบบมีกิจการเจริญรุ่งเรือง นะครับขอพุทธคุณนะครับ นี่ก็จะแบบหลวงพ่อได้ปลุกเสกหมดเลย อย่างนี้ก็ยังไม่แพงครับ นี่คือรูปหล่อ ปั๊มแซยิด นะฮะหกสิบปีอายุวัฒนะของหลวงพ่อนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เสือหัวขาดเหมือนกันตัวแรกเนี่ยครับ สวยครับ มันอยู่ในซีนเดิมเลย นี่ นัมเบอร์จะอยู่ด้านนี้นะครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ได้ไปแล้วก็ไปซื้อเสี่ยงโชค <laughs> อันนี้จะเป็นเนื้อปอกลูกปืน นะครับปอกลูกปืน น่าเก็บครับเพื่อนๆก็มีมาแบ่งไม่เยอะนะครับมีแค่ประมาณนี้เนาะอันนี้เสือพยนต์นะ เสือพยนต์นี่ก็ พุทธคุณด้าน กำจัดไล่สิ่งไม่ดีนะครับป้องกัน ภูตผี หรือของ อาคมต่างๆนะครับ เสือพยนต์นี้เป็นเนื้อปลอกลูกปืนนะครับ เรามาดูกันหน่อย นี่สวยครับเก็บไว้ เลข แปดศูนย์หนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ท่านไหนที่ว่า รับชมอาจจะยังไม่กล้าก็ไม่เป็นไรครับ รับชมไปนะครับ แต่ถ้าสนใจวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อไฉนก็โทรมา ตามที่เบอร์โทรนะครับ มีทั้งโทรทั้งไลน์ได้หมดนะครับ อันนี้คือเสือบินครับ เสือบินสองเลื่อนยศ หลวงพ่อท่านเคยมีคำกล่าวนะครับว่าถ้า ถ้าพ่อเสกไม่ถึง หรือเสกไม่ดี นะครับ พ่อไม่กล้านำให้เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่นำไปใช้ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ รุ่นสอง รุ่นแรกนี่คือเสือบินหนึ่งไปแล้ว อันนี้คือเสือบินสอง นะครับ เหมาะกับ การทำงานนะครับ เสือนี่ก็คือหากินเก่งอยู่แล้ว ยิ่งมีปีกเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งทำให้ชนะอุปสรรคต่างๆนะครับ ต่างๆใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง ออกมาเมื่อปีนี้นะครับ เดี๋ยวลองส่องดูหน่อย นี่ โอ้โห เลื่อนยศเนี่ยครับ นี่คือเนื้อปอกลูกปืนนี่สภาพสวยนะครับนี่ ผมเก็บไว้สวยเลย ส่องให้ดูสภาพนะครับ นี่คือนัมเบอร์นะครับ อุ้ย นี่ตองสองหรือเปล่า สองหกสอง อ๋อ ไม่ใช่ นะครับ ส่วนมนต์พญาเสือเฒ่านอนกินนะครับ ตอนนี้แค่ร้อยกลางๆก็คือประมาณห้าร้อยนะครับ ผมว่าอีกหน่อยปีหน้าขึ้นไปเนี่ย เกือบพันนะครับ ราคา ไปแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีหลังไมค์มีอะไรมาหาผม นะครับ เยอะ ด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อไฉนนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์เลยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขวาซ้ายนี่คือเป็นเสือสยบภัยนะครับ ด้านหน้านี่เป็นพยัคฆ์คำราม พยัคฆ์คำราม พยัคฆ์คำรามก็คือหันหน้าเหรียญออกมาก็คือกำจัดศัตรู เวลาเราเจอศัตรูก็คือ จะได้มีความเกรงกลัวนะครับ สยบภัยดีก็คือศัตรูแพ้พ่าย ส่วนเสือก็คือเหมือนว่าเราหากินเก่งนะครับ หากินทรัพย์สินได้มากนะครับ ได้เยอะ ก็มีเก็บมีกินนะครับ คือคือความหมายคือหากินได้ง่าย หากินได้คล่อง แล้วก็คือหาได้เยอะ นะครับ เดี๋ยวนี้มีประสบการณ์แล้ว น่าเก็บครับอยู่ตรงนี้นี่คือมีแต่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ สนใจก็ทักมานะครับถือซะว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะครับบางคนอาจจะ ของขวัญตัวเองอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนบางคนชอบ ดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่นะครับบางคนชอบดื่มบางคนชอบ เที่ยวนะครับส่วนบางคนไหนที่ชอบวัตถุมงคลอย่างพระเครื่องก็นี่ครับ นำของหลวงพ่อไปครับไปใช้ดูครับปีหน้าฟ้าใหม่อาจจะ ชีวิตอาจจะดีขึ้นแบบมากๆนะครับ นะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าไม่เกิน ห่วงกรรมที่ลูกมีเนี่ยหลวงพ่อท่านประมาณว่า พ่อพอจะช่วยได้เนาะ ประมาณนี้เนาะพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆประมาณแบบ นำไปใช้ครับ ผมก็มีมาแบ่งให้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็มีลูกค้าจองแล้วด้วยนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคนไหนยังไม่ติดตาม นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ด้านนี้เนาะโทรมานะครับผมจัดส่งให้ นะครับ หรือท่านไหนก็คือมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะช่องเรานี่คือ สามารถแบบคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันก็ขอให้ปีปีเก่านี้จนถึงปีหน้า ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขนะครับความสุขความเจริญ นะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนามั่งมีเงินทอง กิจการที่ทำอยู่ถ้าเป็นของส่วนตัวหรือเป็น ลูกจ้างลูกน้องเขาก็ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอายุมั่นขวัญยืนครอบครัวมีแต่ความสุขความสุขความสุข สมหวังเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับ มีโชคมีลาภทั้งปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไป สนใจทักมานะครับเพื่อนๆงั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ แน่น